หุ้นกู้บริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชน) นะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 12 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.21% เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับเตรียมพร้อมเลยนะอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้นะครับเกรด A บวกเลยทีเดียวนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 7 8 9 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับบริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชน) ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันได้จองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ หุ้นกู้ดังกล่าวแบ่งออกเป็นนะครับหุ้นกู้อายุ 2 ปี 3 เดือนนะครับครบกำหนดไถ่ถอน 2569 อัตราดอกเบี้ย 3.1% ต่อปีนะครับเนี่ยเห็นไหมมีหลายชุดเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวเอามาพูดคุยกันก่อนนะ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชน) ออกเสนอขายหุ้นกู้4ชุด5ชุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละชุดชุดที่1นะครับ2อัตราอายุ 2 ปี 3 เดือนอัตราดอกเบี้ย 3.1% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 ชุดที่2นะครับหุ้นกู้อายุ 5 ปี 9 เดือนอัตราดอกเบี้ย 3.5% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 ชุดที่ 3 หุ้นกู้อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.76% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2574 ชุดที่ 4 นะครับหุ้นกู้อายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.08% นะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2577 ชุดที่ 5 นะครับหุ้นกู้อายุ 12 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.21% ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2579 เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชน) ปี 2567 นะครับซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชน) ปี 2567 วงเงินนะครับ 50,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดยอันดับความน่าเชื่อถือนะครับ A บวกแนวโน้มดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ 789 พฤษภาคม 2567 ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคาร UOB จำกัดมหาชนนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคาร ในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับก่อนจากการเดี๋ยวดู fact sheet กันหน่อยนะครับ fact sheet บริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชนอันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 3 ใน 8 อันดับความเสี่ยงนะครับตัวบ้านปูนะครับมีธุรกิจจัดหาพลังงานครบวงจรครอบคลุม 3 ธุรกิจหลักได้แก่ธุรกิจแหล่งพลังงานธุรกิจผลิตพลังงานและกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานนั่นเองนะครับ ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้มีทั้งหมด 3 หัวข้อใหญ่นะครับ 1. ความผันผวนของราคาถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติส่งผลกระทบต่อรายได้และต้นทุนของบริษัทแม้ว่าจะมีการใช้เครื่องมือทางการเงินเพื่อลดผลกระทบเชิงลบนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นบางส่วนอย่างไรก็ตามนะครับบริษัทอาจมีการบันทึกผลกำไรหรือขาดทุนจากอนุพันธ์ทางการเงินซึ่งอาจส่งผลให้เกิดผลขาดทุนสุทธิในงบการเงินของบริษัทได้ 2. ความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนบริษัทมีการดำเนินธุรกิจในหลายประเทศนะครับโดยมีกระแสเงินสดทั้งรายได้และรายจ่ายที่เป็นเงินสดเงินตราต่างประเทศแม้ว่าบริษัทจะมีการทำสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้านะครับรวมทั้งใช้เครื่องมือทางการเงินตามความเหมาะสมอย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ดี บริษัทอาจมีการบันทึกผลกำไรหรือขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งอาจส่งผลให้เกิดผลขาดทุนสุทธิในงบการเงินนะครับ 3. ความเสี่ยง จากความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับภัยสงครามและการเผชิญหน้าทางภูมิศาสตร์นะครับภูมิเศรษฐศาสตร์แนวโน้มความท้าทายสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศและปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นความขัดแย้งระหว่างสองขั้วมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบระหว่างประเทศรวมถึงการดำเนินมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดขึ้น ทั่วโลกและการเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นนะครับจากการเลือกตั้งใหม่ของรัฐบาลในแต่ละประเทศอาจจะส่งผลทั้งทางตรงหรือทางอ้อมต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทเช่นความผันผวนของราคาถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติและหยุดชะงักของระบบห่วงโซ่อุปทานทางการค้าเป็นต้นนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวจะทิ้ง fact sheet นี้ไว้ให้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ